โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับ เดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในลิงก์ด้านล่างครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอังคาร คลิปแรก 3 คู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ เวลาตี 1:45ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอมิลวอลอันดับ 9 เชฟยู 83 แต้มจากการชนะ 26 เสมอ 7 แพ้ 7 เกมล่าสุดถือว่าเสียหายนะครับ บุกแพ้ออกฟอร์ดมา 0-1 ตัวหลักๆก็พวกเบนเบเนตันดีอาร์สมีกุสตาโวฮาเมอร์นะครับ ข้างหน้าเป็นไทลิสแคมเบลครับ เจอกับมิลวอล54 แต้มจากการชนะ 14 เสมอ 12 แพ้ไป 14 เกมล่าสุด เปิดบ้านชนะพอร์ตสมัธมา 2-1 นะครับ ตัวหลักๆก็จะเฟดทากังก้าดินเตสเปอร์คุมเกมรับ มีไฮโลอีวานโนวิชนัดที่แล้วเหมาคนเดียว 2 ลูกนะครับ ข้างหน้าเป็นโจชัวโคเบิร์นครับ นัดแรกเจอกันเชฟยูบุกชนะ 1-0 ก่อนเกมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นต่อ พี่เจตมองว่าเชฟยูน่าจะคืนฟอร์มนะครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านครับ เป้าหมายคือการเลื่อนชั้น แบบอัตโนมัตินะครับ วัดใจเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันดาร์บี้เคาน์ตี้อันดับ 21 จะเปิดบ้านเจอเบอร์ลี่จ่าฝูงนะครับ ดาร์บี้ 41 แต้ม จากการชนะ 11 เสมอ 8 แพ้ถึง 21 เกมล่าสุดบุกแพ้สวอนซีไป 0-1 นะครับ ตัวหลักๆก็แฮร์ริสัน อาร์มสตรอง มาคัตฮาเนส ข้างหน้าเป็นแคนนอนแจ็กสันนะครับ เจอกับเบอร์ลี่ 84 แต้ม จากการชนะ 23 เสมอ 15 แพ้แค่ 2 นะครับ เกมล่าสุดบุกชนะทีมแกร่งอย่างโคเวนที่ 2-1 เลยนะครับ มีจอชคัลเลน จอชบราวฮิล จาเดนแอนโทนีนัดที่แล้วเหมาคนเดียว 2 ลูกข้างหน้าเป็นลิวฟอสเตอร์นะครับ นัดแรกเนี่ยเสมอ 0-0 ที่บ้านเบอร์ลี่คู่นี้ก่อนเกมเบอร์ลี่ยังบุกมาเป็นต่อแม่ชั่วโมงนี้เบอร์ลี่ดีจริงๆนะครับโคเวนทรีที่ว่าเหนียวๆยังเอาไม่อยู่ครับหน้าวัดใจเบอร์ลี่ต่อจะบุกไปเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูเชียร์เบอร์ลี่นะครับปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงครับมิดเดิลสโบรอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ 3 โบโร 60 แต้ม จากการชนะ 17 เสมอ 9 แพ้ 14 นะครับ เกมล่าสุดบุกชนะแบล็กเบิร์นมา 2-0 ครับ ไมเคิลคาริก พาทีมกลับมาอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับ ตัวหลักๆก็มีเคเลฮีอิเฮียนาโชมีเอลาโนเบิร์กซ็อกนะครับ ข้างหน้าเป็นทอมมี่ เคนเวนัดที่แล้วยิงประตูได้ครับ เจอกับลีด 82 แต้ม จากการชนะ 23 เสมอ 13 แพ้ไป 4 เกมล่าสุดถือว่าสะดุดนะครับทำได้แค่บุกเสมอลูตัน 1-1 ครับ ตัวหลักๆก็พวกมาโนโซโลมอน แดนเจมส์ ข้างหน้ามีโจเอลปิโรหรือไม่ก็แพทริกแบมฟอร์ดนะครับ นัดแรกเนี่ยเป็นลีดเปิดบ้านชนะ 3-1 ก่อนเกมเขามองลีดบุกมาเป็นต่อครับแม่แต่ว่าลีดช่วงหลังสะดุดนะครับเสมอมา 3 นัดติดส่วนโบโร 4 นัดหลังสุดเก็บถึง 10 คะแนนครับเป้าหมายคือการรักษาพื้นที่เพลย์ออฟหน้าวัดใจมิดเดิลสโบรซื้อ 2 มุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ สรุป 3 คู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับพี่เจตชอบไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเบอร์ลี่และมิดเดิลสโบรครับขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย